โอ้ผู้สาวพร้อมหรือยัง พร้อมไปเรือไม่ใช่พร้อมลงเรือกันหรือยัง <laughs> โอ้ว้าวนี่คือเรือของเราเองนะครับเนี่ยขอสั่นกระดิ่งก่อน นี่เป็นไงเอาละครับคุณผู้ชมนะคลิปนี้เรามาดูกันในเกมแอบผจญภัย ของ Sea of Thieves นะครับนะซึ่งเป็นการออกเรือวันแรกของเราเลย นะครับไป ซึ่งวันนี้ผมจะพาคุณนะครับไปตะลุยเกาะที่มันก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยซึ่งเกาะตรงนี้เองมันน่าจะเป็นเกาะที่กว้างใหญ่อยู่แหละนะขอดูซับเสบียงเรา ลอยหล่อมากนะแต่ว่าอื่นเอาอะไรนะอันนี้อ่ะเอาใบเรือลงก่อนเลย เฮ้ยนั่นแน่โล่งโจ้งเลย หลังจากที่เราเอาใบเรือขึ้นใช่ไหมแล้ว เราก็มาหมุนตรงนี้เลย อ่าเอาสมอขึ้นนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งเป็นกัปตันเรือมือใหม่นะครับเลยยังไม่มีแบบ ลูกเรือเดี๋ยวขอหมุนซ้ายเอาก่อนเลย เออเราก็จะไปเกาะเกาะน่าจะอยู่ประมาณฝั่งนู้นนะ หรือเปล่าเอ๊ะไม่แน่ใจเดี๋ยวขอดูแผนที่ใหม่กัน เราหันโอ้ยเราหันเรือไปผิดนี่ มันต้องออกซ้ายมันต้องออกซ้าย มันต้องออกซ้ายเดี๋ยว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 ใจเย็นพี่บ่าวใจเย็น <laughs> เรือผมนี่มันแรงอยู่แล้วนะแป๊บเดียวที่พาไปไกล ก็มาย้ายตรงนี้มันจะได้เร็วๆแน่เป็นไงจริงๆผมว่าเมื่อก่อนนี่คือแบบเหมือนซื้อธงไปแล้วนะแต่ว่ามันไม่เปลี่ยนให้เราสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะพาคุณเนี่ยไป ตะลุย island กันก็คือน่าจะเป็นเกาะอะไรสักอย่างแต่ว่ามันน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปถึง ยังไงล่ะเรา warp ไปที่เกาะกันเลยดีกว่า การที่เราจะเป็นราชาโจรสลัดเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยนะว่าเราจะไม่ยอมแพ้นะครับต่อสิ่งที่แม้สภาพบรรยากาศมันจะ เหี้ยก็ตาม เอาละเราถึงเกาะที่เรานะครับวงเล็บไปแล้วนะครับเป็นเกาะน่าจะเป็นเกาะประมาณอารมณ์แปรปรวนมากๆเลยเกาะนี้ นะครับเกาะนี้เลยเนี่ยตรงนี้เพียงแค่เรานะครับว่ายน้ำออกไปจากหลังเรือของเราก็น่าจะถึงก็คือเกาะตรงนั้นเดี๋ยวนะ เดี๋ยว คือเกาะตรงนั้นนั่นเองซึ่งผมว่าผมน่าจะถอยเรือมาไกลเกินไปหรือเปล่า เราน่าจะถอยเรือกลับ วนกลับไปนะเอายังไงดีผมว่าผมถอยเรือกลับไปดีกว่า ตอนนี้ใบเรือก็ยังกลางๆอยู่ถ้าเราวนกลับไปเราจะต้องเดี๋ยวนะ เราต้องเปลี่ยนทิศทางใบเรือ เพราะว่าตอนนี้เรือเราก็เดินแล้วนะครับ เออแล้วก็หมุนนะครับเพราะว่ามันมันอยู่ตรงกลางเรา มันอยู่ข้างหลังเราเลยเว้ยผมอยากจะให้มันสะดวกต่อการขนง่ายและที่สำคัญนะอันนี้ขอรีวิวไว้ก่อนเลยว่าสภาพอากาศก็ย่ำแย่มากๆเลยและที่ระหว่างทางมานะคุณผู้ชมไอ้ตรงเข็มทิศตรงเนี้ยมันหมุนติ้วเลยเว้ย แล้วมันหมุนติ้วไม่พอนะเรือนี่แตกบ้างเป็นบางส่วนเลยไม่รู้มันโดนอะไรมาเหมือนกัน เอาละเดี๋ยวเราเอาเรือเข้าไปชิดมันก่อนเลย ดูดิ การหันเรือนี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะ ฉะนั้นราชาโจรสลัดอย่างฉันเนี่ยฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะมันในสภาพบรรยากาศแค่นี้ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเกมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมีการดูเยอะหรือว่าคุณผู้ชมสนใจนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยเพราะว่า เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะต่อ อี พี สองให้คุณไหมแต่ว่าถ้าคุณดูเราเยอะเนี่ยอย่างน้อยก็ขอยี่สิบวิวขึ้นหรือว่าสักห้าไลค์ขึ้นแล้วกันอุ้ย ชิปหายเลยครับ เอ้ยเจอปลาคอ เดี๋ยวมันชอบหรือเปล่า เอ้ยปลาคอ ปลาคอล่ะฮะโดนด้วย เฮ้ยเราใกล้นี่เกินไปหรือเปล่า เราทิ้งสมอก่อนเลย นี่ ปัง จมเรียบร้อยไม่ใช่ไหนวะ แล้วก็เอาใบเรือขึ้นใช่ไหม นี่ ก็เอ้ยมันมีปลาด้วย ไอปลาตัวนั้นนะผมผมไม่เข้าใจเหมือนว่ามันน่าจะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรายังก่อน หันใบเรือขึ้นมานี่หน่อยเฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้ผมลืมลืมลืมขึ้นไม่สุดไง ยังไงดีเกาะอยู่ตรงนี้ไอปลานั้นอยู่ตรงไหนอย่ามาแล้วกัน เราต้องไปสำรวจแล้ว เพราะเราคือราชาโจรสลัด อย่านะครับอย่านะ อย่าแม้แต่จะคิดนะ เหมือนว่าในเกาะนี้นะครับมันจะมีแบบน่าจะมีชนเผ่าอะไรสักอย่าง ไหนขอดูได้ไหมอุ้ย เฮ้ยมันต้องมีคนด้วยนะ เดี๋ยวลูกกระสุนก่อน รีโหลดไว้ก่อนเลย เรามีปืนเฮ้ยปืนเรามันเยอะ เดี๋ยวนะ ปืนนี้อ้าว ชิบหายแล้วครับ โอ้ปลาปลาอยู่นู่นมาอยู่นู่นเนี่ยขอดำลงไปดู อืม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  เฮ้ยเราเราไม่เห็นมัน แสดงว่า Fire and the Electric มันอยู่ตรงนู้นแสดงว่ามันก็ต้องพอมีอาณาเขต เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย Mermaid เฮ้ยเราต้องไปช่วยเขาเปล่า ตอนนี้เป็นนางเงือกหรือเปล่าไหนดูด้านหน้าอือหืออือหือ นางเงือกจริงๆด้วย F เอาเฮ้ย เราตายเหรอ เดี๋ยวเรือเรือ เรือฉัน โอ้เกาะนี้ก็ยังมีเช้าอยู่นี่ เดี๋ยวขอตักอีกนิดนึง เมื่อกี้เอาเราเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนปืนกันเลยจากตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นตรงนี้ก่อนเลย ถึงแม้ว่าอีโบะเราก็จะไม่ค่อยมีลูกปืนก็ตาม เฮ้ย ปลานั้นอยู่ไหนกัน อืม อืม เดี๋ยวผมพูดก่อนเลยผมพูดก่อนเลยได้แล้วมา เราว่าเราไม่ควรไปกดตรง mermaid นั่นนะ แล้วทำไมเราได้ retire มาอยู่ตรงนี้เนี่ย เราไม่เข้าใจ เราอุตส่าห์จะถึงเกาะแล้วแท้ๆคุณจำช่วยเราหน่อยนะว่าเราจะไม่ไปกดเฮ้ยแต่ว่า mermaid หายไปแล้วนะ mermaid หายไปแล้วนะคุณ เพราะฉะนั้นเราว่าเราเราไม่น่าจะได้เจอ mermaid อีกแล้วแหละ หรือมันให้ของขวัญเราวะ เรือเราก็จอดอยู่ตรงนู้นจริงๆเราอืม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  เฮ้ยจริงๆเราควรที่จะเอาเข้ามาจอดเดี๋ยว เฮ้ย หรือว่าเราต้องยิง ยังไงดียังไงดี ไม่ใช่ลูกกระสุนกระจาย mermaid เราไม่ยุ่งเลยนะ เกาะนี้เป็นเกาะที่ เดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้ด้วยเราจะขึ้นเกาะนี้ได้ยังไงกัน นี่หรือเปล่า คือผมว่ามันน่าจะมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยอันนี้มันเป็นโขดหินนี่ เกาะนี้มันมันต้องมีทางขึ้นชัวร์เพราะผมดูในแมปเรียบร้อยแล้ว พอตอนนี้หลังจากที่เราว่ายน้ำไป เรามาถึงตรงทางขึ้นของเกาะจริงๆมันมันอยู่ฝั่งนี้นี่ว่า เดี๋ยวก่อนตรงนี้เดี๋ยวเรายังไงดีเรือเราอยู่นู่นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ยิงแม่งเลยตายไหม เฮ้ยฉลามเฮ้ยมี ตายเปล่าไม่ตายเสียลูกกระสุนฟรีด้วย เดี๋ยวเราขนมารวมไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะได้ใช้ปืนสู้แบบ ระเบิดนี่ ระเบิดตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ เห็นผีกะโหลกมันเคยใช้อยู่ ไอ้แบบมนุษย์กล่องกอยอะ ตรงนี้มีแค่ไม้กับลูกปืนสามกับสามลูก ตรงนี้ก็มีแค่สับปะรด เอาเหลือเหลือครึ่งหนึ่งด้วย ยังไงดีข้าคือกัปตันโจรสลัดมีใครอยู่ไหม เฮ้ย โอ้ เกาะนี้ Amazing คุณคือเจ้าของเกาะใช่ไหมอุ้ยไอ้นี่มีปืนไอ้นี่มีปืนเอาก่อนเลยเล่นงานก่อนเลย แม่เฮ้ยเฮ้ยมันฟันเราแบบสวนทีได้ด้วยเหรอ ไม่ธรรมดาซะแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราไม่เคยกลัวคุณหรอก ไม่ไม่เรายังไม่ใช้ปืนตอนนี้เพราะปืนมีลูกลูกจำกัดมาก เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยนั่นน่ะ ไปเดี๋ยวเราไปหาของขวัญก่อนเลย มันสำรวจไม่ได้ไง มันสำรวจไม่ได้ตรงนี้ น้องหมูอูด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 อุ้ย ขีดเฮ้ยเราได้เนื้อมา นี่กินขาหมูก่อนเลย เฮ้ยเหมือนได้บอมมา แล้วนี่ล่ะ ได้อะไรได้โซ่มา แล้วมีอะไรอีกป่ะ อุ้ยอ้วกเหรอ อุ้ยเราเมา เราเมาหมู เดี๋ยวก่อนเราเดี๋ยวก่อน เรามีอะไรบ้างไง อืมเฮ้ยเดี๋ยวกินสับปะรดก่อน แล้วเราก็เสียลูกกระสุนฟรีหนึ่งอัน อันนี้ก็น่าจะเป็นหมูป่ะ หมูลายหมูลายสวยเลยด้วยฮะ โชเชโชเชนี่ไง แล้วเราก็ได้เนื้อมา ไหนดูซิ เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นมีตรงนั้นเหมือน have something ว่ะ แต่ว่าตรงนี้เลยเดี๋ยวเราขอสำรวจก่อนเลย เฮ้ยเราได้ผลไม้มา เฮ้ยเราได้ระเบิดใหม่แล้ว มันน่าจะโดนแบบตุ้มเดียวแล้วเราหายเลยนะ แล้วเรือเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นของ เฮ้ยตรงนั้นมีทางไป เดี๋ยวก่อนอื่นนะเราเรามานี่กันเลย เรือเราน่าจะ เดี๋ยวก่อนนะ เราได้บอมใหม่เลยครับ แล้วก็ระเบิด เรือเราอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยมีเรือเล็กด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งดี เจ๋งเลยแบบนี้ แต่นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เหมือนมีค้างคาวเหรอไม่ใช่หมู แล้ว เฮ้ยตรงเครื่องปรุงเฮ้ยตรงนี้มีทางเข้าไง เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ อ๋อมันเอาไอ้นี่ลงมา เฮ้ยยู ไอ้ก้านยู อ๋อมันเป็นกับดัก มันเหมือนว่าจะเอาคนมาทรมานอะไรทุกอย่างนะ แต่ว่าเราจะไม่ไปยุ่งกับ mermaid ไปฆ่านะฆ่าหมูเอาอาหารก่อนเลย เราจะไม่ไปยุ่งกับนางเงือกแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ นี่ไงเรือเราก็แสดงว่าเรือเราก็ต้องอยู่ตรงนู้นเรือเราหายหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เกาะนี้ <laughs> เกาะนี้ที่เรายังสำรวจไม่หมดเลย เหมือนว่าเราจะมาเจอเหมือนชนเผ่าอะไรสักอย่าง เอาละ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเริ่มมี สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ มีคนหรือเปล่า ค่ะกัปตันโจรสลัดมาแล้ว น่าจะเป็นเหมือนป้อมปราการแต่ว่ามันตัดเชือกได้ไหม ไม่ได้ด้วย อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ตอนกลางคืนเกาะนี้มันเดือดนี่เอง หายเลยครับ เราต้องรีบหาของแล้วก็ต้องรีบออกไปก่อนเลยเพราะว่าตอนคืนเกาะนี้เราจำได้ว่ามันเดือดมาก ตอนนี้มันอาจจะยังไม่มีแต่ว่า อุ๊ยมันติดอะไรวะเนี่ย เอ้ยเป็นหินอะไรสักอย่าง แต่ว่าผมจำได้เกาะนี้มันเดือดมาก เราตอนนี้เราเรามีอะไรเราเก็บไปให้หมดเลย อะไรกันนี้มันคือลูกอะไรวะเนี่ย กินก่อนเลย แล้วก็เฮ้ยมีลูกปืน เกาะนี้เราจำได้ว่ามันเดือด เดี๋ยวนะมันกดตัวไหนนะ E เปล่า R ไม่ใช่ หนึ่ง X ทิ้งไป น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยว นี่ไง มันก็เออมา นี่ตัวปืนตัวปืนอันนี้สำคัญมากอันนี้อันตรายมาก เราจะลงไปยังไงดีโดยที่เราไม่เสียเลือดสักแอะ เออนี่ไง เออเอาเสียเลือดไปเลย เราจำได้ว่าถ้าเราคืนกรอบนี้จะเป็นกรอบที่เดือดมาก ไม่ไม่เรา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 ไม่เล่น เกาะนี้มันเดือดยังไงก็แบบตัวเมื่อกี้นั่นแหละอันนี้มันเริ่มจากกลางคืนหรือยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเออมันมันมีพวก ไอ้นั่นอยู่ เกาะนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ไม่มีซากเรือเก่าตรงนั้นด้วยเหรอ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ mermaid จำได้เลย mermaid นี่มี mermaid สองตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเราขอสำรวจเกาะนี้ก่อนเลย เราไม่ไปช่วยด้วยหรอก mermaid แต่จริงๆผมว่าไอ้ mermaid นี่น่ากลัวเหมือนกัน ขึ้นดิ mermaid นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เอาล่ะตอนนี้เราก็น่าจะน่าจะเป็นป้อมปราการของพวกมันแล้วก็จะมีปืนแน่เราไปขโมยมาอีกแล้ว เกาะนี้มันต้องขโมยนะ แล้วก็มีซากเรือพังอยู่ตรงนั้นด้วย อ่ะเดี๋ยวเรากระโดดกระโดดได้ไหม ได้ด้วยอือหือมา อี พี นี้ได้ทั้งสิบนาทีได้ ว่าเราหลงเรือตัวเองด้วยไง น่าจะอยู่ฝั่งฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันมี mermaid สองตัว Banana I want this banana เดี๋ยวก่อน เรือนี้ไม่ใช่เรือเราใช่ไหม อะไรเนี่ย เฮ้ย เราได้อะไรมาด้วย เหมือนว่าจะเป็นหินอะไรสักอย่างนะ แต่ว่าคงไม่ใช่ คงไม่ใช่ข้างบนนั่นใช่ไหม Where is the my ship? นี่คงไม่ใช่เรือเราใช่ไหม ถ้าไม่ผิดนี่เราต้องว่ายน้ำข้ามเกาะไปแล้วใช่ไหม เอาแล้วฟากฟ้ายามเย็นนั้นเนี่ยก็ได้ลาลับไปแล้ว แล้วก็กับเกาะที่ <laughs> กับเกาะที่มี mermaid นะครับ แทบจะฆ่าเราก็น่าจะได้ลาลับไปกันในวันนี้แล้ว ถ้าหากว่าคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับ อยากให้เราไปผจญภัยที่ไหนต่อเนี่ย คุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรมาก เพียงแค่ง่ายๆเลย เพียงแค่กดติดตามให้เรา จริงๆเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะครับ แต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปผจญภัยต่อกันแน่นอนเลยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม